ครับสวัสดีครับผมเกษตรอินดี้ทรัพย์สมบัติฟาร์มนะครับ เนี่ยในการฝึกลูกปลาช่อนกินอาหารเม็ดในวันที่7นะครับ เนี่ยครับผมจะให้กินตัวนี้อย่างเดียวนะครับไม่ได้ผสมตัวอื่นนะครับ ช่วงวันที่2 3 4 5 6เนี่ยครับ เราจะปั่น หัวอาหาร บดบี้หัวอาหารกับ เนื้อปลาสดหรือว่า ปลาบดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นแบบมีโปรตีนเยอะๆนะครับ บางพื้นที่ไม่มีหาปลาสดไม่ได้ก็ หาปลาสดไม่ได้หาปลาป่นไม่ได้ก็ใช้ เต้าหู้ไข่แทนนะครับ ปั่นปั่นปั่นบดบดบดบี้ให้มันผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับหัวอาหารนะครับให้กินช่วง 3-4-5 วันแรก ส่วนวันที่7เนี่ยผมจะเริ่มให้กินตัวนี้อย่างเดียวแล้วนะครับ ไม่ต้องผสมตัวอื่นนะครับ คือเป็นอาหาร เนี่ยครับอาหารลูกปลาเล็กนะครับ สำหรับปลาเลี้ยงสวยงาม <laughs> อันนี้สำหรับปลาเลี้ยงสวยงามนะครับ คือปกติผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เนี่ยครับ คือสำหรับปลาน้ำจืดกินเนื้อนะครับ อาหารลูกอ๊อดหรือว่าอาหารปลาเล็กนะครับตัวนี้ครับโปรตีน 42% นะครับแต่ทีนี้ทางร้านเขาหมดนะครับไอตัวเนี้ยไอไฮเกรดนะครับ หรือไอเหลือไอไฮคลาสอะไรเนี่ย ก็เลยเอามาแทนครับตัวนี้มีโปรตีน 40% นะครับ ทีนี้ ช่วงวันที่7แล้วได้มาอย่างนี้ก่อนนะครับเป็นถุงเนาะ เราก็เนี่ยครับ นำมาแช่น้ำไว้ใส่ถุงพลาสติกแช่น้ำไว้อย่างนี้นะครับ ให้เขาอืดนะครับ เนี่ยให้เขาอืดให้เขาบวมน้ำจนอืดนะครับ เนี่ยครับ พออืดแล้วก็มาบี้มาปั้นให้เป็นก้อนนะครับให้มันละเอียดให้เป็นก้อนนะครับ บี้บี้บี้นะครับ ทีนี้ถ้าเขาเริ่มมากินแล้วเราก็สัก 2-3 วันแล้วก็ค่อยๆโปรยอาหารเป็นเม็ดให้แต่โปรยน้อยๆนะครับเพราะเขายังไม่ค่อยขึ้นมากินหัวอาหารเม็ดนะครับ พอเขาเริ่มกินอาหารเม็ดได้แล้วก็หว่านอาหารเม็ดอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยเราบี้บี้ ประมาณนี้บี้บี้บี้ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ก่อนจะให้อาหารทุกครั้งเราต้องตีขอบบ่อหรือว่าตีน้ำก่อนนะครับ ให้เขารู้เวลากินอาหารถ้าเขาได้ยินเสียงที่เราตีบ่อหรือว่าเราตีน้ำนะครับเขาจะมาทันทีเลยนะครับ เขาจะมารอกินอาหาร ประมาณนี้ครับ ตีคอบอกนะ เรียกให้เขามากินอาหารนะครับ อาหาร ยี่ห้อนี้มันจะดำนะครับจะออกสีดำๆหน่อย แต่ปกติผมไม่ค่อยซื้อมาให้กินหรอกครับแต่ทีนี้ทางร้านเขาหมด เนี่ย ประมาณนี้นะครับ พอเขาเริ่ม ชินกับอาหารเริ่มกินเป็น เริ่มโตขึ้นมาหน่อยพอปากเขาอ้ากินหัวอาหารเม็ดได้ก็หว่านหัวอาหารเม็ดอย่างเดียวนะครับ <coughs> ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ คนที่อยู่บ้านนอกเราไม่มีงานทำก็ไปหาเนี่ยครับช้อนไปหาช้อนหาตักลูกปลาช่อนมาฝึกเลี้ยงฝึกกินอาหารได้นะครับ ขายได้ครับ ตอนนี้ก็ออเดอร์มาเยอะนะครับ ออเดอร์สั่งลูกปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะฉีดลูกปลาทำเองนะครับ ออเดอร์เยอะอยู่ครับ ปีนี้ไปหาตักมาก่อนครับ ตักตามธรรมชาติไม่ต้องลงทุนไม่ต้องฉีดมันก็ดีเหมือนกันครับโอ้ยมดกัดได้ มันก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่ต้องซื้อฮอร์โมนมาฉีดไม่ต้องไม่เสียเวลาครับถึงเวลาไปหาตักเอาตามธรรมชาติก็ดีเหมือนกันแต่ทีนี้ มันหาได้น้อยเนาะ เราก็อยากเพาะให้ได้เยอะๆเนี่ยประมาณนี้นะ วางเลยครับ ครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ